ไปเลยไปเลยไปเลย ไปแซงไป แซงไปแซงไป ไม่เครื่องไม่ขัด เล่นอยู่ไม่รู้มันอัดหรือเปล่าเนี่ยผม วนมาวนมา สุดท้ายตกจมน้ำไป ไม่ได้เห็นหน้าตัวเองเลยจมน้ำไป หันหน้าบอกไอ้ จมน้ำ ไปแล้ว
ไป
อ่าตีขามาอยู่ เดี๋ยวก่อนเฮียให้กูเชื่อมันจะหลุดหูแล้วไอ้สัส
โอ้ครับอันนี้พี่แชมป์ นี่อาร์ตอาร์ต อันนี้น้องมีน
ปล่อยปล่อยปล่อย
อันนี้เนตอันนี้หญิง
ยกขา
ยกขาเนอะหินเนอะ อันนี้ก็อย่าจับงูโอ้โหดูอีกครับโอ้ดูอีกดูอีกโอ้โหดูอีก อันนี้เวทีครับ ออกมาออกมา ออกมาโอ้ดูอีกโอ้ดูอีกอีก โอ้โหน้องโยกครับ อย่าดึง ไป ไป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  ไปไปไป
สุดยอดมากเลยครับ ตอนสามสิบชีวิต งั้นมันขึ้นไปสีฟ้า
เมื่อกี้ถ่ายกูหน่อย มาแล้ว
ไอ้โป๊กหัว ยก ยกจ๋า ยก มาถือกล้องกันนะ
โอ้ถ่ายอยู่ครับมาน้องอยู่ โอ้ถ่ายอยู่ครับมาน้องอยู่ นะฮะ โอ้ดูหน้าน้องหยกครับ ตอนนี้อยู่กับโกตีครับ เย้ ข้างหลังครับข้างหลัง เฮ้ยมาเร็วโห แก๊งเราเยอะมาก อันนี้หญิงนะฮะ นี่พี่โอ๊ต มาเห็นหน้ามาดีครับ โอ้นี่พี่โอ๊ตนะครับ อีโยกแม่อีโยกแดกน้ำแล้วกลึบ โนนมอสครับโนนมอส โอ้ยอาร์ตมาเร็ว โอ้โดนพี่เจล เฮ้ยโก๊กโก๊กเอาแบบเข้ามาด้วยนั่น
แบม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 เข้ามา
เออจับเลยไม่เป็นไร เราแล้วเอาพี่อาร์ตกำลังมาเข้ากล้องเอาพุทธจับมือพุทธจับมือเอาเข้ากล้องแล้ว นี่อาร์ตครับ นวลนวลส่วนโน้นโก๊กครับ กำลังพาแบมเข้าฝั่ง เฮ้ยออกมาข้างนอกอีกดีกว่ามันนี่ละมันหญิง อีทีมไหลมา ไหลออกข้างนอกไหลออกข้างนอก อันนู้นเจมครับ ไหลออกนอก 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 ส่วนนู้นพี่เจมครับ อันนี้เจมครับ วันนี้แบมนะฮะ สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย อันนี้โกกีนะฮะ เฮ้ยเราไป โอ้ โกกับอาร์ตครับ
โอ้ยน้ำเข้าจมูก
โอ้นี้อาร์ตครับ ฮะรู้สึกไงครับพี่อาร์ต
รู้สึกเหนื่อยดีครับ
นะขอพี่อาร์ตในมุมใต้น้ำนะครับ อ่ะครับหนึ่งสองสาม ขอถ่ายกีในมุมใต้น้ำหน่อยวะ นะครับเอาครับหนึ่งสองสาม เฮ้ยกอกลุ่มกอกลุ่มครับโยกครับซอโยก อันนี้หนีนะฮะ อันนี้หญิง นี่น้องหนี อันนี้แม่ เอาดูโยกโยกไอแล้วอิ่มอีกแล้วครับ เอาพี่โอ๊ตในมุมใต้น้ำนะครับ หนึ่งสองสาม มันลอยมันลอย อันนี้บอกเอง เอาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ฮะ ใช่ อันนี้สัมภาษณ์ เอาอีกเอาอีก ตอนนี้เรากำลังจะเข้าฝั่งเออมีสอยก สอยกไปแล้ว มาดูอีกไฟมันหมดไฟมัน เออดูอยู่ อาร์ตอาร์ตไปแล้วเดี๋ยวเราเข้านู้นก็ได้ อาร์ตไปแล้วอาร์ต หิวไหมฮะ